บ้านทาวน์เฮาส์ราคาย่อมเยาผ่อนเบาๆวันนี้เราจัดให้แล้วนะ สวัสดีครับผมแตงโมผู้ชายและบ้านเพราะมีบ้านขายหลายหลังอีกแล้วครับผมไม่ได้มีเมียหลายคนนะ วันนี้มานำเสนอทาวน์เฮาส์ครับโซนหนองจอกที่หมู่บ้านธันยพฤกษ์ครับผมนี่เลยครับสิบหกตารางวาสองนอนสองน้ำหลังมุมเลยสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะหลังนี้จัดไปเลยมุมในสุดๆไปเลยครับผมมาเข้ามาดูในบ้านเลยดีกว่าครับผมเริ่มตั้งแต่ตอนด้านหน้าของบ้านนะครับเป็นโรงรถนะต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วหลังโครงหลังคาโครงสร้างเหล็กมีหมดครับผมแล้วก็กระเบื้องปูใหม่หมดนี่เป็นออกแนวสีเทานะสามารถจอดรถได้หนึ่งคันในบ้านนะครับผมหน้าต่างตรงนี้เปลี่ยนใหม่ครับผมตอนแรกเป็นไม้เราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมบานกระทุ้งนะฝ้าก็ทำใหม่ให้สูงขึ้นกว่าเดิมด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมอ่ะกำแพงเราก็เจาะเป็นรูๆสำหรับช่องระบายอากาศนะครับผมอ่า ไปกันต่อที่ตัวข้างในบ้านเลยครับผมภายในบ้านเปิดประตูเข้ามานี่เลยเป็นประตูไม้สนอย่างนี้นะสวยเลยแหละประตูนี้ไม้สนอเมริกานะเข้ามาภายในบ้านครับผมนี่เลย จื้อเชิญเข้ามาแก่ก่อนจะเข้าแป๊บหนึ่งนะนี่ครับเงยหน้ามองบนนิดนึงเป็น double volume ครับผมฝ้าสูงแบบสองระดับครับนี่สูงขึ้นไปยันสุดนู่นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมอ่าเพื่อเป็นการดีไซน์ตรงนี้นะแล้วก็เดินมาถึงห้องรับแขกของเราแล้วครับผมนี่เลยว้าวเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมนี่เลยแถมให้ทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น โต๊ะวางทีวีโต๊ะรับแขกพรมและก็โซฟาเป็นรูปตัว L เลยครับหนานุ่มชุดใหญ่กันไปเลยจัดให้ตรงนี้ครับผมพร้อมด้วยโต๊ะรับประทานอาหารหนึ่งโต๊ะพร้อมเก้าอี้สี่ตัวนะครับผมอ่าในโซนแรกครึ่งแรกนะจะเป็นโซนสำหรับรับแขกนั่งเล่นนั่งกินข้าวนะคุณผู้ชมพอถัดมาตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่เหลือว่างเยอะมากเลยไหมคุณผู้ชมโล่งๆสบายๆเลยตรงนี้โล่งมากคุณผู้ชมอ่าชั้นล่างเราจะตกแต่งด้วยพื้นหินอ่อนสีขาวนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงกลางบ้านอันนี้เป็นชั้นล่างเลยนี่ห้องน้ำเราไม่ได้อยู่ใต้บันไดนะมันก็เลยจะทำให้ห้องโถงของเรามีพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมนี่ตกแต่งด้วยกระเบื้องครับเป็นสีขาวสีน้ำตาลตัดสีดำเล็กน้อยครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้าฝักบัวครับเหมือนเดิมเลยพร้อมใช้งานครับตรงนี้อ่ะก่อนจะเข้าครัวเราจะเห็นตรงนี้ครับเป็นบาร์นะเป็นบาร์โต๊ะบาร์สำหรับวางอาหารแล้วเราทำเป็นระดับสองขั้นไว้ให้ด้วยนี่สามารถใส่ของได้อีกชั้นหนึ่งนะถัดมาจะเป็นห้องทำอาหารหรือห้องครัวของเราเนี่ยครับนี่เลย อืมอืมอืมนี่ครับตกแต่ง built-in build เอง beautiful ให้เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ครับผมอันนี้ใช้หินอ่อนลายไม้นะเป็นสไตล์ลายไม้นะครับผมตัดขอบด้วยสีทองแล้วก็นี่ครับด้านล่างจะเป็นสีขาวนี่มีที่เก็บของให้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมสองฝั่งนะอันนี้ สองบานสองบานนะ แล้วก็ตรงนี้ครับแถม sink ครับเตาแก๊ส hood ดูดควันครับผมทำปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้สองจุดเลยนะอ่าแล้วก็ตรงนี้มีที่วางสำหรับเครื่องซักผ้าอีกแล้วครับผมนี่เลยต่อท่อต่อก๊อกเรียบร้อยเหมือนเดิมครับนะ ไปต่อที่ชั้นบนเลยดีกว่าครับผมตามแตงโมมาเลยครับคุณผู้ชมนี่เลยครับอ่ะบันไดขึ้นบ้านเราอยู่ตรงกลางนะคุณผู้ชมเป็นรูปตัว L นะตรงนี้ครับมาขึ้นตามกันเลยครับ ไปถึงชั้นสองของเรากันเลยดีกว่า อ้าวแต่กล้องตามไม่ทันแล้วมาเร็ว <laughs> ชั้นสองของเรานะครับอยากจะบอกว่ามีไฮไลท์ที่ห้องนอนห้องใหญ่แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่พาไปดูพาไปดูห้องด้านหลังก่อนละกัน นี่เลยห้องด้านหลังห้องนอนหลังบ้านของเราไม่ติดใครอากาศเย็นสบายหน้าต่างบานใหญ่ใหญ่คุณผู้ชมนี่ครับผมเปิดรับลมเย็นสบายตรงนี้ได้เลยนะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับห้องด้านหลังจองไปเลยอ่าใครอินดี้อินดี้ก็นอนห้องข้างหลังไปแล้วกันนะอ่ะต่อมาครับผมเป็นห้องน้ำชั้นบนครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแอบเห็นเดี๋ยวปิดไว้ก่อน นี่ มีของแถมเยอะมีของแถมเยอะดูห้องน้ำชั้นบนนะครับผมอ่ะห้องน้ำนี้ ดูแล้วเหมือนจะใหญ่กว่าข้างล่างนิดนึงอ่ะแต่มีความพิเศษมากกว่าอีกหน่อยนึงก็คือนี่ครับเจาะหลุมไว้สี่ช่องเลยนี่ไว้สำหรับวางของนะอ่านอกนั้นตกแต่งเหมือนกันเป๊ะเลยพื้นสีน้ำตาลผนังสีขาวเป็นกระเบื้องทั้งหมดครับผมทำให้ใหม่หมดเลย ต่อมานี่แหละที่ไฮไลท์ที่โมอุบไว้นี่ครับเอาละครับหนึ่งสองสามไปเลย นี่เลยครับผมห้องนอน master โอ้โห ของเต็มไปหมดเลยไม่ได้ตั้งโชว์นะให้หมดเลยครับคุณผู้ชมให้หมดเลยนี่ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะเก้าอี้นะเตียงหมอนผ้าห่มผ้าปูให้เลยนู่นชั้นวางทีวีชั้นวางของด้วยยังไม่พอ อะไรครับเนี่ย ตู้เสื้อผ้าด้วยนะโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงคุณผู้ชมหอบแค่เสื้อผ้ามามาแต่ตัวและหัวใจนะอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยครับผมโหและห้องนอนก็ใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นไหม หูใหญ่มากคุณผู้ชมหน้าต่างก็นี่เลยจัดไปเลยสองบ้านเต็มๆครับอ่าจำได้ไหมตอนแรกที่เดินเข้ามานี่ที่เป็น double volume นี่เลยเราลองส่องไปดูบรรยากาศนิดนึงนี่ นี่เลยสามารถมองลงไปที่ชั้นล่างได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบอากาศถ่ายเทสะดวกอีกมุมนึงนะ บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าผ่อนถูกมากๆคุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยดูกันมาเนี่ยผ่อนเท่าไหร่ สามพัน กว่าๆเท่านั้นผม สามพัน กว่าๆถูกมากถูกกว่าเช่าอีกคุณผู้ชมแถมยังได้ของแถมจัดเต็มขนาดนี้ดูครับทั้งห้องนอนห้องรับแขกห้องน้ำห้องครัวนี่เฟอร์นิเจอร์แถมเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาทติดต่อสนใจมาที่เบอร์นี้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่งครับผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แตงโมผู้ชายหลายบ้านครับผมเพราะมีบ้านขายหลังหรือเพจยุ้ยบ้านเยอะก็ได้ครับผมก็ครับผมตรงนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านธัญพฤกษ์ครับผมเส้น ผดุงพันธ์นะใกล้ๆกับสถานีตำรวจหนองจอกครับผมก็ฝากกันไว้ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนด้วยใครอยากมีบ้านแล้วเจอกันใหม่เหมือนเดิมที่หลังหน้าครับผมกับโมสวัสดีครับผม